ทุกคน น้องเต่า น้องถืกรถเหยียบแล้ว ฮอยรถหยังอ่ะ แต่มาเบิ่ง
ใช้คันนี้ไปรถอาอ้อย
ฮอยรถใหญ่จ้า โอ้ มดเจาะน้องแล้ว พอดี
ปล่อยลงน้ำ เอาน้ำนี้บ่ ขึ้นมาจาก
โอ้ มันสิตายบ่ล่ะ โอ้ แต่ว่า
บ้านมดคือหลายแท้
โอ้ย
เอาไปปล่อยลงน้ำมดเจาะ
โอ้ย
เอาถุงยางห้องนี่นะ
ให้จับอันถุงยางไว้
นี่มด
โอ้ย น้อง
นะ
อันนี้สงสัยไส้แตกแล้วจังไง โอ้ย น้อง มันบ่ยังแล้วเนาะ ซั่นเฮาก็ปล่อยไว้หม่องแหล่งน้ำธรรมชาติเด้อจ้า สาธุ ปลอดภัย ปลอดภัย
นี่นี่เราก็แล้วนะ
โอ้ย ลอยอ่องลองแล้ว ลอยแล้ว มันเจ็บแฮงเนาะ มันอยู่ในน้ำอย่างน้อยมดก็บ่เจาะ มดสิบ่ไต่ไปนำต้นผักบุ้งวะแม่ ฮะ
เย็น
โอ้ย เย็นปกติ
โอ้ย พญานาคตัวนี้คือใหญ่ค่ะ
ฮอยรถไถจ้ะ ฮอยรถไถนี่ ฮอยรถไถ กำลังสิลงไปนา เห็นพอดี แถวนี้มันมีหนองน้ำจ้ะ มันก็เลยมีเต่ามีหยัง มีโตนเต่าน้อย บ่เห็น จะพูดบ่
โอ้ย แต่ขนาดนั้นแหละ
รถไถแล่นหลาย ทางนี้มันรถไถรถใหญ่แล่น ทางมันหก กะอาจสิเหลียวบ่เห็นเนาะ จักคันใดเด้อบาดนี้ หลายคันโพด